ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าจากคณะเสือป่า เสนอเรื่อง
สวัสดีครับเฮีย มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
ใช่ พอดีลูกน้องเฮียมันจะกลับบ้านกันช่วงก่อนปีใหม่ เลยจะว่าเหมารถตู้ไปส่งคนงานหน่อยนะ ส่งอย่างเดียว ขากลับพวกมันจะกลับกันเอง ช่วงเทศกาลหารถตู้ยากมาก
ได้ครับเฮีย รถตู้ผมยังไม่มีคิวพอดีเลยครับ
ชัยเป็นหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบปีขับรถตู้โดยสารประจำทางมาหลายปีจนผันตัวมาขับรถตู้รับจ้างเป็นของตัวเอง ชัยเป็นคนใจดีนิสัยสุภาพรู้จักคนเยอะทำให้อาชีพที่ทำนั้นไปได้สวย
วันนี้ต้องพักผ่อนเอาแรงสักหน่อย พรุ่งนี้ต้องขับรถระยะไกลถึงภาคอีสาน ถ้าไม่พักเอาแรงเดี๋ยวจะแย่ได้
ชัยกล่าวพร้อมทิ้งตัวลงบนที่นอนก่อนที่จะหลับไป การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางไกลถึงภาคอีสานทางตอนบน ช่วงปีใหม่นั้นหน้าเทศกาลการจราจรหนาแน่นส่งผลให้รถติดยาวหลายกิโลผู้จ้างเหมาจึงกำหนดวันเดินทางก่อนช่วงวันหยุดหน้าเทศกาลหนึ่งสัปดาห์ทำให้การขับรถค่อนข้างง่ายการเดินทางนั้นไปกันสิบเอ็ดคนรวมกับนายชัยผู้เป็นคนขับโดยเดินทางออกจากโรงงานที่จังหวัดสมุทรปราการช่วงเย็นประมาณหกโมงครึ่งเพราะต้องรอผู้โดยสารเลิกงานก่อนการเดินทางช่วงกลางคืนนั้นไม่ร้อนแต่การขับขี่ช่วงกลางคืนก็อาจทำให้หลับในได้เช่นเดียวกันชัยจึงเปิดเพลงสร้างบรรยากาศในรถให้รู้สึกตื่นตัวบวกกับคนบอกทางที่นั่งอยู่ข้างๆทำให้มีเพื่อนคุยแก้ง่วงได้ดี น้าบุญมาเป็นคนคุยสนุกเล่าเรื่องราวความลำบากในวัยเด็กให้ผมฟังตลอดจนประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่กรุงเทพในวัยหนุ่มและการเป็นนักเลงผู้หญิงจนผู้โดยสารแถวหลังตะโกนแซวแกอยู่ตลอดว่าแกโม้อย่าเชื่อ
อย่าไปเชื่อแกมากนะ
เมื่อหนาบุญมาโดนแซวแกก็แก้หน้าด้วยการทำเสียงเข้มดุพร้อมขู่ว่าจะฟ้องเฮียว่าพวกคนงานแอบกินเหล้าในเวลางานทำให้บรรยากาศในรถครึกครื้นกันอยู่ตลอดเส้นทางที่ออกจากตัวจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อรถตู้ขับมาถึงจังหวัดขอนแก่นในเวลาเกือบจะเที่ยงคืนชัยจอดพักรถและให้ผู้โดยสารแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งชัยถือโอกาสลงมายืดเส้นยืดสายและดื่มเครื่องดื่มชูกำลังที่เตรียมมาเพื่อให้ร่างกายตื่นตัวบ้างหลังจากที่ขับรถมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงและใช้สายตาในการจดจ่ออยู่บนท้องถนน
ปั๊มน้ำมันสมัยนี้ไม่น่ากลัวเหมือนปั๊มน้ำมันสมัยเมื่อก่อนเลยนะ
น้าบุญมากล่าวขณะที่มือข้างหนึ่งเขี่ยขี้บุหรี่ลงพื้น
ผมว่าก็เจริญตามกาลเวลาดีนะครับ การเดินทางจะได้ปลอดภัย
เมื่อก่อนปั๊มน้ำมันจะมีโรงแรมอยู่คู่กัน ผีเยอะ เวลามาต่างจังหวัดนะ ได้นอนที่ไหนล่ะ วิ่งหนีผีกันแนบ
เมื่อชัยได้ยินที่น้าบุญมาพูดเท่านั้นชัยก็รีบตัดบทด้วยการขอไปเข้าห้องน้ำทันทีเวลานี้ในความรู้สึกของชัยบอกว่าไม่ควรจะมาเล่าเรื่องอะไรแบบนี้เพราะจังหวัดที่ชัยจะไปนั้นชัยก็ไม่เคยไปเพราะพ้นจากจังหวัดขอนแก่นไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคงค่อยๆห่างความเป็นเมืองทั้งแสงไฟที่ส่องสว่างตามข้างทางจะค่อยๆห่างและทุ่งนาที่ปกคลุมด้วยความมืดจะมีบ้านคนอยู่เรียงรายเต็มสองข้างทางไหมนั้นชัยก็ยังไม่รู้
ขึ้นมาครบกันหรือยังครับแถวหลัง ถ้าครบแล้วช่วยกันดูว่าประตูล็อกสนิทหรือเปล่าครับ เราจะเริ่มออกเดินทางกันแล้ว
สมาชิกขึ้นมาครบแล้วไอ้หนุ่ม ประตูก็ล็อกสนิทแล้วไปกันเลย
พอทุกคนที่เดินทางทำธุระและยืดเส้นยืดสายกันพอสมควรแล้วก็ขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อรถตู้ของชัยค่อยๆขับออกจากตัวปั๊มน้ำมันผู้โดยสารในรถเริ่มนอนหลับเหลือเพียงชัยกับน้าบุญมาที่ยังคุยกันอยู่รถตู้ของชัยเป็นคันเดียวที่ขับมุ่งหน้าไปจังหวัดที่มุ่งหมายโดยไม่มีรถคันไหนสวนผ่านกันลงมาเลยนานๆจะมีรถสิบล้อขนส่งสินค้าสวนเลนถนนลงมาบ้างช่วงเวลาประมาณเกือบจะตีสองเส้นทางเริ่มเปลี่ยนไปบรรยากาศสองข้างทางเริ่มเปลี่ยนมีแต่ความมืดไร้แสงไฟส่องสว่างต้นไม้ใหญ่สองข้างทางนั้นยิ่งชวนให้ต้องระวังในการขับแต่ชัยก็อุ่นใจที่ยังมีน้าบุญมานั่งอยู่ข้างๆอย่างน้อยแกก็เป็นคนที่รู้จักเส้นทางนี้ดีกว่าใคร แล้วจู่ๆมันเหมือนมีหมาดำตัวใหญ่ ลักษณะมันใหญ่มาก ใหญ่จนชัยเองยังตกใจ จนต้องเหยียบเบรกอย่างกระทันหัน แต่ดีที่ชัยไม่ได้ขับมาเร็ว เพราะไม่ชินกับเส้นทางสายนี้ จึงค่อยๆขับมา หมาดำที่ชัยเห็นนั้น มันวิ่งตัดหน้ารถของชัย และหายเข้าไปในป่าข้างทางของอีกฝั่งหนึ่ง ผู้โดยสารทั้งคันรถแตกตื่นว่าเกิดอะไรขึ้น
มีใครเป็นอะไรไหมกำลังฝันดีเลย
ชนอะไรหรือเปล่า
แต่ดีที่รถไม่เสียหลัก ชัยตัดสินใจตบไฟเลี้ยวและจอดรถนิ่งอยู่บริเวณข้างไหล่ทาง ชัยเห็นมันไม่ค่อยชัด เพราะด้วยความเร็วของมันและความมืดที่ปกคลุมอยู่สองข้างถนน แต่ที่รู้ๆมันเป็นหมาดำขนาดตัวใหญ่พอๆกับคนได้ แต่สิ่งที่สร้างความประหลาดใจยิ่งไปกว่านั้นคือ น้าบุญมาที่นั่งมาข้างๆ แกเงียบเสียงลงทันที และสั่งไม่ให้ใครลงจากรถ ชัยเองก็โดนสั่งห้ามลงด้วยเช่นกัน ทุกคนในรถเงียบสนิท ไร้เสียงพูดคุย จนน้าบุญมาแกถามผมขึ้นมาว่า
ขับรถต่อไหวไหมล่ะ
ตัวผมน่ะไหว แต่ยังงงอยู่ว่าสิ่งที่เพิ่งเห็นนั้นมันคืออะไรอะนะ จะว่าผมเพลียหรือตาฝาด แต่ที่ผมเห็นมันเป็นหมาดำตัวใหญ่ ทำไมถึงวิ่งไปได้อย่างรวดเร็ว
ชัยคิดทบทวนอยู่ในใจ พอได้สติ ชัยจึงขับรถเพื่อเดินทางไปต่อ แต่สิ่งที่แปลกไปคือน้าบุญมาเงียบลง ไม่พูดอะไร บอกเพียงแค่เส้นทางที่จะไปยังหมู่บ้านของแกเพียงเท่านั้น ชัยคิดว่าแกคงเริ่มง่วง และเพลียที่นั่งคุยกับชัยมาตั้งแต่ช่วงเย็น ก็เลยไม่ได้เซ้าซี้อะไรแกมากนัก เมื่อรถตู้เข้าถึงตัวหมู่บ้านน้าบุญมาบอกทางให้แวะส่งผู้โดยสารตามบ้านหลังต่างๆจนครบ จนมาถึงบ้านของแกเอง ซึ่งเป็นจุดหมายหลังสุดท้าย ชัยมองนาฬิกา มันเป็นช่วงเวลาใกล้ตีสามเห็นจะได้ น้าบุญมาชวนชัยค้างคืนที่บ้านของแก แกพยายามชวนชัยอยู่หลายรอบ แต่ชัยต้องรีบตีรถกลับกรุงเทพเพื่อให้ไปให้ทันงานเหมาอีกรอบหนึ่ง จึงจำเป็นต้องปฏิเสธแก ก่อนที่ชัยจะขับรถออกมาน้าบุญมาได้พูดกับชัยมาประโยคหนึ่งว่า
เห็นอะไรก็อย่าจอดรถนะ ค่อยๆขับไป อย่ารีบและอย่าลงจากรถล่ะ
ชัยกล่าวลาแกและฉงนใจอยู่ไม่น้อยเกี่ยวกับคำพูดของน้าบุญมา แต่ชัยก็ต้องรีบตีรถกลับจึงพยายามไม่คิดอะไร ในขณะที่ชัยหันหัวรถออกมานั้น ชัยมองไปที่กระจกมองท้ายด้านหลังของรถฝั่งคนขับทำให้ชัยเห็นน้าบุญมายืนมองมาที่รถตู้ของชัยพร้อมส่ายหน้าเบาๆ ชัยคิดในใจว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆแต่เมื่อหันรถออกมาคือเท่ากับว่าชัยตัดสินใจแล้วที่จะกลับกรุงเทพ ชัยขับรถตู้ออกมาพ้นจากตัวหมู่บ้านได้สักพักโดยใช้เส้นทางเดิมที่วิ่งเข้ามา ซึ่งมันเป็นทางที่จะไปเชื่อมกับเส้นทางหลวงชนบทได้ บรรยากาศเดิมเริ่มปกคลุม ทีนี้มันไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่ามีเพียงแต่ความเงียบสนิททั้งสองข้างทางและภายในรถที่ไร้ผู้โดยสาร มีเพียงเสียงเพลงจากเครื่องเล่นที่ยังดำเนินเพลงเป็นเพื่อนเช่นเดิม รถตู้ของชัยเพียงคันเดียวที่วิ่งอยู่บนเส้นทางเส้นนี้เพียงลำพัง ชัยตัดสินใจเปิด จี พี เอส เพื่อหาเส้นทางที่มันจะทำให้ชัยออกไปจากเส้นทางนี้ได้เร็วขึ้น แต่ยิ่งชัยขับตามเส้นทางที่ จี พี เอส บอกมันยิ่งเข้าไปลึกจากถนนที่รถสองคันนั้นสามารถวิ่งสวนกันได้ ก็กลายเป็นถนนเลนเดียวที่เป็นดินแดงลูกรังมีความไม่เสมอกันของพื้นถนนสองข้างทางมีต้นกระถินลำต้นสูงใหญ่รกหนาแน่นโค้งเข้าหากัน ในจังหวะที่ชัยสับสนกับเส้นทางอยู่นั้นชัยตัดสินใจจอดรถตู้เพื่อดูโทรศัพท์ ทันใดนั้นเองหางตาของชัยก็ชำเลืองไปเห็นหญิงสาวที่ไหนไม่รู้กระโจนออกมาจากป่ากระถินข้างทางกระโดดมาบริเวณหน้ารถตู้ของชัย ไฟหน้ารถสาดสางให้เห็นร่างของเธอชัดเจนมากชัยถึงกับผงะหัวใจแทบจะหยุดเต้นเพราะภาพหญิงสาวที่ชัยเห็นนั้นเธอไม่ใช่คน ใบหน้าของเธอติดตามากเพราะดวงตาของเธอนั้นไม่มีในตาดำเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่ก็เปรอะเปื้อนด้วยเลือดเสียงหัวเราะของเธอแหลมกังวานเข้ามาในรถชายกระโดดจากที่นั่งคนขับไปอยู่แถวที่สองของรถตู้หยิบผ้าห่มมาคลุมโปงก่อนที่จะหมดสติไป ชายได้ยินเสียงคนหลายคนหัวเราะอื้ออึงกันระงมประโยคที่ผีสาวนั้นพูดก็ยังหลอนอยู่ในหัวของชัยจนชัยไม่เคยมีวันลืมประโยคนั้นก็คือ
มาอยู่นำข้อยบ่
ชัยมารู้สึกตัวอีกทีนั้นก็คือมีชาวบ้านมามุงดูพร้อมพยายามเคาะกระจกอยู่รอบๆรถตู้ของชัย ชัยโล่งใจที่เริ่มเห็นแสงแดดที่สาดเข้ามาจึงตัดสินใจเปิดประตูรถออกเพื่อลงมาคุยกับชาวบ้าน
หนุ่มเอ้ย เจ้าคือมานอนอยู่หม่องนี่บ่ย่านผีบ่
ชาวบ้านอีกท่านหนึ่งชี้ให้ชัยหันไปดูบริเวณด้านหลังของรถตู้ ชัยแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเอง ภาพที่เห็นคือบ้านไม้หลังเล็กๆ สภาพเก่าและใหม่คละกันอยู่ เรียงรายกันเป็นตับ อยู่บริเวณป่ากระถินลำต้นใหญ่ ซึ่งเป็นทางที่ชัยขับผ่านมา โดยห่างจากบริเวณที่ชัยอยู่รถตู้ไม่ถึงร้อยเมตร ชัยหวนคิดถึงคำที่น้าบุญมากล่าวไว้ทันที และเหตุผลที่แกอยากให้ชัยค้างอยู่ที่บ้านของแก ถ้าไม่รั้นแก ชัยก็คงไม่ต้องมาเจอเหตุการณ์ชวนขนลุกแบบนี้แน่นอน ถ้ายิ่งเกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงด้วยแล้ว ชัยคงไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปแน่ๆ ปัจจุบันหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ชัยเลิกขับรถตู้โดยสารเหมาบริการต่างจังหวัดใกล้ไกลอีกเลย เนื่องจากป่วยเป็นโรคหัวใจเต้นผิดปกติ และมีอาการเห็นภาพหลอนทุกครั้งเมื่ออยู่เพียงลำพังคนเดียว
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง และขอส่งทุกท่านเข้านอนหลับฝันดีในคืนนี้ สวัสดีครับ